ทำอะไรฉลามไม่ได้เลย
เอาออก เออ11 โมงแล้วไปขายของต่อ
ไม่ใช่พี่ตอนนี้ 21:37แล้ว
ไม่ขายยังไงอะ
ต้องทำ quest ให้ครบ sell 8 shell eat something แล้วก็ cook 1 meat หรอ เรามี meat อยู่นะ
ไม่ขายกระจรเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่ขายกระจรเหรอ
ใช่ขายกับจอนเท่านั้น
Yes
จอนเป็น
ย่างเก็บเห็ด
นายหน้าขายของชำ
จอนเป็นคนผูกขาดที่นี่
เออ
ลุง
เป็นคนผูกขาดร้านเดียวเท่านั้น
จอนเป็นผูกขาดของที่นี่ <laughs> ใช่
แล้วกระดูกเอาไปให้หมาไม่ได้เหรอ
ไม่น่า
ไม่
ไม่รู้
ได้
ได้
เหมือนกัน
โอเคได้แล้วหนึ่ง
หมาไม่กินกระดูกเหรอ
อืม
เอ้ยต้องการเนื้อ
หมาถ้า
มาย่าง
กระดูกมันจะแทงลำไส้หมานะอย่าไปให้มันกินนะ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเลย
จริงจังจริงจังจริงจัง
ใช่เรื่องจริง
ใช่
จริงจังเฉย
เอาอยู่ดีก็วิชาการ
ใช่ไง
เพราะว่า
ลี่เลยแบบว่าทุกวันเนี้ยลี่เลยนั่งแทะกระดูกแล้วก็เอาไปให้หมา
อ่า
กลัวน้องป่วย <chuckles>
Sell goods
แต่ถ้าสับละเอียดแล้วไม่เป็นไร
ขาย
มันเป็นแคลเซียม
งั้นหมาบ้านเขานี่ก็โชคดีแล้วแหละ
โอเค
ทำไม
เพราะคราวนี้กินไม่เหลือก็เลยไม่มีอะไรให้หมากินเลย
อ๋อ
โอ้โฮ
เลิศ
นึกว่าเขานี่ โยนเนื้อให้หมากินแล้วกระดูกเขานี่กินเองอะไรอย่างงี้
แกนิสัยไม่ด
ถามถามน้องยังน้องรู้สึกโชคดีเปล่า
ี นั่นน่ะ
<laughs> เราต้องมามุกฉี
มันไม่มีมีดอะ
โชคดีหรือโชคเลือด
โชคลาย
จะหามีดยังไง
เฮ้ย
ต้องล่าเนื้อ
มา
หาย
พี่
หาแล้วลี่วิ่งมาเดี๋ยวนะบ้านอยู่ไหน
พี่หมวยต้องลากจิงโจ้
ลุงอยู่ไหนวะเนี่ย
จำบ้านไม่ได้
มาหาหมาแต่หมามันจะกัดเนื้อ
โอ้ลุง
อ๋อ
เปื้อนออก
ไปไกลมาก
เหรอ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
เอ้ยเอ้ยได้เงินพอดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อโต๊ะละ
ลุงมาหาเงินนะนะ
ตอนแรกคิดว่าจะ
โอเค
น้องหมา
ตุ๋ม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 
แล้วน้องหมานี่เราทำอะไรกับน้องหมาได้บ้างครับ
เฮ้ยฉลามที่มันเกยข้างบนน่ะ
ไม่ได้เลย
เราเอาสวกสวบได้เลยเปล่าวะ
เวฟมันแยก
เฮ้ย
มันแดกมันแดก
กันแล้วนะตอนเนี้ย
ทำได้นี่
มันแดกเราอะดิ
เหมือน มันมีวิธีป่ะ ตอนนั้นที่เราเอาน้องหมาเข้ามาในนั้นได้อะเนี่ยต้องถามเนี่ย เอาน้องหมามาเฝ้าไร่อะทำไงนะ
ใช่
เราไม่มี
ทำเงี้ยเนี่ยบอกใช่อ่ะ
เราไอ้นี่แม่เราล
อะไรจะตีมันเลย
เราจะหาคำตอบจากใคร
โอ้
ากน้องมา
เนี่ย
5,200เหรอ
ต้องถาม
บ้า
ฉลามเกยตื้น
คุณ
5,200
พีอ่ะคุณพีเขาเป็นคนสอนวิธีอันนั้น
เอพีรู้ป่ะ
อย่างไรวะ
เฮ้ย ผมเจอมะพร้าว
วิเลิศ
ดีเลยเก็บ
โอ้นี่มันบักมะพร้าว
ทุกคนอย่าลืมเก็บผลไม้มานะ
เจอโคโคไดอ่ะมันกำลังแบบง
ได้นะ
อุ้ยน้องหมาเยอะ
งัก
ยังไม่เจอเลย
มากเลยอะ
มันเป็นไงเฮ้ยนี่นกอีมูป่ะเนี่ย
เฮ้ยต้นมะพร้าวแต่ไม่มีมะพร้าวอ่ะโหแม่งโคตรกระจอกเลย
นกอีโม
มันต้องโคกอีกอันหนึ่ง
ต้นมะพร้าวที่ไม่มีมะพร้าว
เกิดมาเสียชาติเกิดไม่มีมะพร้าว
ทุกคนมี
เฮ้ยผมเจอขวานดองคืออะไร
ใครมีเงินบ้าง
ผม